สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดเสียงแจ๋วมาแล้วครับเพื่อนๆกับการเล่าข่าวสไตล์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ถ้าชอบ energy ของแอดและรักลิซ่าก็กดไลค์กด subscribe ไว้ได้เลย ในที่สุดหลุยส์วิตตองก็ได้เดบิวต์ไลน์เครื่องสำอางออกมาเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ ภายใต้ชื่อว่า La Beauté ซึ่งงานนี้ LV ได้คว้าตัวแพทแมคกราธมานั่งเก้าอี้ Creative Director เป็นคนแรก product สวยหรู luxu มากเธอ ความแพงความ high-end เวอร์แบบตะโกน แล้วใน item line ก็ประกอบไปด้วยลิปสติก LV ที่มีทั้งแบบ rough และแบบเนื้อ balm ในราคาแท่งละ 5,600 บาท และคอลเลกชันที่แอดชอบมาก ๆ เลยก็คือ Eyeshadow LV Ombre ที่มีสีมาให้เลือกถึง 3 palette เลยด้วยกัน ในราคา 8,800 บาทค่ะ แอดนี้รอดูลิซ่าถือเลย บอกเลยว่ามันต้องสมมงสุดๆ สวยแบบ stunning แน่ๆ และดูเหมือนการรอคอยของแอดจะเป็นจริงซะแล้วสินะคะ เมื่อพี่ยูจิน Visual Director ได้มาอัพ IG Story ว่ากำลังอยู่ที่ร้านอาหารของ Louis Vuitton ในกรุงโซล และได้โพสต์ภาพเป็นกลีบดอกไม้สีทอง 4 แฉกพร้อมกับแท็กชื่อลิซ่าและทีมงาน Louis Vuitton Korea ด้วยค่ะ ยังไงสิยังไงสิทั้งดอกไม้ทั้งสีทอง มันมีความสอดคล้องกับ palette อายแชโดว์ของ Louis Vuitton มากเลยนะพวกเธอ เปิดตัวพรีเซนเตอร์มาได้เลยค่ะ พวกเราพร้อมรับแรงกระแทกแล้วค่ะ อ่ะพอพูดถึงด้านแฟชั่นทางนิตยสาร W Magazine ก็ได้ออกมาเขียนถึงลุคของน้องลิซ่าใน short film Dream กับลุค Addams Wednesday โดยบอกว่า sense แฟชั่นของลิซ่าในแบบ Goth Fashion บวกทักษะการแสดงทั้งจากซีรีส์บัวขาวและ Dream ถือเป็นความสะพรึงและมีสไตล์ แถมยังบอกว่าหากลิซ่ายังไม่ถูกจองตัวในซีรีส์ Wednesday ซีซั่นที่ 2 ควรมีสักคนโทรหาออเตก้าด่วนๆ ASAP กันเลยทีเดียว เพราะตอนนี้เจนน่าออเตก้าได้นั่งแท่นร่วมเป็นผู้อำนวยการสร้างในซีรีส์ Wednesday ซีซั่นที่ 2 นี้ด้วยนะคะอ๋อเป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้วว่าลุคน้องเหมือนอดัมซิดนิด Wednesday หน่อยๆ มันจะมีความสุนทรีแบบกอธิกสไตล์การแต่งตัวสีดำหม่นๆเศร้าๆ คือชัดเลย ไปกันต่อที่เฮียวยอน SNSD ที่ได้ไปออกรายการ และเลือกลิซ่าว่าเป็นไอดอลที่เต้นเก่งที่สุด โดยพิธีกรถามว่ารุ่นพี่คิดว่าใครคือไอดอลที่เต้นได้ยอดเยี่ยมที่สุดหรอคะเฮียวยอนก็ตอบว่าคนแรกเลยนะคะคือลิซ่าค่ะ พี่คิดว่าลิซ่าคือหนึ่งในไอดอลที่เต้นได้ดีที่สุดเลยค่ะ อีกแล้วนะคะอนนี่ ครั้งที่แล้วไปให้สัมภาษณ์รายการวิทยุ รุ่นพี่ฮิวยอนก็บอกว่าอยากได้ลิซ่ามาอยู่ในทีม Street Woman Fighter ด้วยกัน ที่สุดแล้วนะจุดนี้ในเรื่องเต้นต้องยอมให้ลิซ่าจริงๆ ต่อให้ใครจะยกคนอื่นมากดลิซ่าเรื่องความสามารถในการเต้นกี่ครั้งก็ตาม แต่นักเต้นเก่งๆมืออาชีพที่เขาอยู่ในวงการหรือแม้แต่กระทั่งครูสอนเต้นเอง ก็ยังยอมรับและเลือกตอบว่าลิซ่าเก่งและมีพรสวรรค์ในการเต้นกันทั้งนั้นเลยค่ะ และก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงด้วยบทความรีวิวคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ที่ Wembley Stadium จากนิตยสารเมืองผู้ดีอย่าง The Times ที่เขาได้เขียนรีวิวบอกว่าในบรรดาสมาชิก JENNIE JISOO ROSE และลิซ่ามีเพียงลิซ่าชาวไทยเท่านั้นที่ดูเหมือนว่าจะมีความอยากขึ้นแสดงโชว์ที่เริ่มต้นด้วยการวิ่งขึใส่กล้อง และมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริงในทุกท่วงท่าที่ขยับด้วยความกระตือรือร้นตั้งแต่ต้นจนจบคอนกันเลยทีเดียว โอ้โห อวยแรงมาก ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจที่มีกันเสมอมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเฮงๆปังๆรักเพื่อนๆในช่องนี้ที่สุดเลยไปเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.